แค่ตัดลูกที่ชอบเอามาปอกเปลือก เทน้ำด้านในผ่าออกแบบนี้แล้วขูดเนื้อใส่ลงไป เติมน้ำแข็งอีกนิดนึง มันปั่นสมูทตี้ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้มีเงินไม่ต้องถึงพันก็เป็นเจ้าของเครื่องปั่นสมูทตี้แบบนี้ได้ เทออกมาเนี่ยเนียนๆแบบนี้คือมันจะไม่มีก้อนน้ำแข็งไม่มีก้อนเนื้อของมะพร้าวอะไรออกมาเลยนะ มันจะละเอียดเนียนแล้วดูนะ หลอดเล็ก ๆ แบบนี้ดูดเข้าไป แล้วมันจะมีความเป็นเกล็ดน้ำแข็งเบาๆละมุนละมุนลิ้นแบบนี้เย็นสดชื่น เราสามารถที่จะกำหนดรอบในการหมุนแบบนี้ได้ นั่นหมายความว่าเราจะเอาไปปั่นสมูทตี้เอาไปสกัดชา หรือไปปั่นผลไม้พอให้มันหยาบๆนะ ก็เลือกเอาตรงนี้ได้เลย อันนี้คือเปิดแล้วค้างไว้ แน่แบบนี้อยากจะได้แบบว่าที่มันกระแทกกับฟึดฟึดฟึดเลยได้ไหมนี่ง้างตรงนี้ โอ้โหแล้วโถปั่นนี่นะ ให้มาหนาๆเลย ทุกคนดูข้างใต้ตรงนี้ดิ เห็นไหมอุ้ยตรงนี้เขาเป็นซีลอลูมิเนียมอย่างดี แล้วเขาจะมีลูกปืนด้านในทุกคนดูดิ คือผมทดลองใส่น้ำแช่ไว้ทั้งคืนนะ ไม่มีรั่วเลยอันนี้ไว้ใจได้ หนาไม่พอยังให้มาขนาดใหญ่จุได้ถึง 2 ลิตร แล้วแบรนด์ TIXX อันนี้นะเขารับประกันให้ถึง 3 ปี มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทาง รู้สึกปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจขึ้นมาทันทีเลยนะ ทั้งเรื่องของการรับประกันแล้วก็การจัดส่ง ใครอยากได้นะ คุณลองกดเข้าไปดูราคาโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลย ราคาดีมาก